สวัสดีครับผม วันนี้ทาง oospeed นะ ก็จะมาพูดถึง servo นะคือตัวนี้ครับ Stormer นะฮะ Stormer ตัวนี้ ทางคุณต้นนะสุวรรณกรนะก็เป็นผู้ นำเข้านะฮะเข้ามาแล้วก็ส่งมาให้ทางเรานะฮะ ทดสอบแล้วก็จัดจำหน่ายด้วย แล้วก็ได้รับความนิยมนะอย่างที่เราคาดหมายกันนะฮะก็ส่งออกไปก็ เฉพาะวันเดียวก็ 15 ตัวแล้วนะฮะตอนนี้ ผมก็ติดค้างไว้ว่าเรื่องรีวิวว่ามันเป็นยังไง ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัว low profile ดิจิตอลหมายถึงว่าระบบฟังก์ชันการทำงานที่สั่งงานกับมอเตอร์เป็นระบบดิจิตอลนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าคุณภาพสูงนะครับ ปกติแล้วเซอร์โวดิจิตอลต้องซื้อที่ราคา 1,500นะฮะ1,600 1,700 1,400ประมาณนี้นะ แต่ตัวนี้เพียง 990 บาท เพราะว่าเราคืนกำไรให้กับลูกค้าด้วยนะ ด้วยการลดราคาพอสมควร แล้วก็เป็นโปรโมชั่นด้วย เพราะฉะนั้นของดีราคาไม่แพงมีจริงฮะ ต้องคว้าไว้ ทีนี้การติดตั้ง low profile นะ ผมอยากให้ดูที่ตัว S03 นิดนึงโทษทีไม่ใช่ S Gravity นิดหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เป็นของลูกค้าเราเองนะ คุณทนายนะ ส่งมา custom เราก็เลยขอยืมมาถ่ายทำนะฮะนั่นก็คือถ้าจะเห็นทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการแต่ง Gravity รุ่น Venom นะฮะแล้วก็แต่งเต็มสวยจริงๆนะฮะ ทีนี้ก็ ตัว low profile เนี่ย ตัวนี้จะมีความ สูงกว่ารุ่น low profile ทั่วไป อยู่ประมาณ 2 มิลลิเมตร ซึ่งก็เป็นปกติ เซอร์โวพวกนี้เวลาอยู่ขาตั้งนะฮะมันจะนอน พอมันนอนมันเกิน 1 มิล 2 มิลจากแต่ละค่ายเนี่ยมันไม่เป็นปัญหา แต่สำหรับรุ่น Gravity นะฮะขาตั้งเซอร์โว ครับมันจะตั้ง พอตั้งมันก็จะทำให้โดนพื้น เราก็จะลองด้วยแหวนนะฮะ2มิล อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะฮะสามารถทำเองได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูที่ประสิทธิภาพนะฮะตัวนี้เป็นดิจิตอลความเร็วอยู่ที่ กล้องตามขึ้นมานิดนึงฮะความเร็วอยู่ที่ 0.1 วินะฮะ ต่อรอบนั่นหมายความว่ามันสามารถไปกลับได้โดยเฉลี่ยนะฮะ9ครั้งนะฮะ10 ครั้งนะฮะต่อวินาทีฮะ ก็เป็นความเร็วระดับที่ใช้งานได้ดีนะฮะใช้งานได้ดีมาก โดยที่ เวลาเราต้องการที่จะ เลี้ยวเร็วหรือกลับตัวเร็วพลิกตัวเร็วในโค้งต่างๆนะฮะทำให้สนองต่อการเล่นได้มากขึ้น เพราะบางท่านที่มาซื้อไปกับรถหรือติดมากับรถบางทีเราบอกโอ้ยเราเลี้ยวซ้ายแล้วมันยังไม่เลี้ยวแล้วมันก็ชนโครมนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ดีขึ้น เดี๋ยวเราดูประสิทธิภาพนิดนึงนะฮะความไวระดับที่ถือว่ามากกว่าระดับกลางขึ้นไปอีก ก็คือเป็นความไวที่ประทับใจพอสมควรนะฮะกล้องอาจจะดูมุมนี้นิดนึงครับจะได้เห็นความไวชัดเจนนะฮะ ผมใช้รีโมทนะ MT4 นะอันนี้ก็มีจำหน่ายที่เรานะ โทษทีไปโดนไกลนะฮะเดี๋ยวเลี้ยวอย่างเดียวครับ กล้องอาจจะใกล้ไปหรือเปล่าฮะ มันจะได้เห็นการทำงานครับ นะฮะ ก็เป็นความเร็วระดับที่ทำให้เราคืนล้อได้ง่ายนะฮะหรือว่าเวลาปล่อยกลับศูนย์แล้วเร็วแล้วก็ทำให้เราพลิกตัวได้เร็วนะฮะเดี๋ยวชมอีกนิดนึงครับเดี๋ยวกล้องจับมุมนี้มุมเดียวครับ เนี่ยฮะจะให้คุณสแครชได้ฮะ ก็ฝากไว้นิดนึงนะฮะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะฮะ จากตัว Stormer นะฮะสำหรับคนที่สนใจนะติดต่อ